สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้นะคะ วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารรับประทานเช่นเคยจ้านะคะ เมนูที่เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำนะคะ เป็นเมนูผัดต้นอ่อนผักกวางตุ้งค่ะทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะอ่อนๆกำลังกินเลยจ้ะทุกคนนะคะ สวยๆมากเลยค่ะนะคะ อ่าเหินฟ้าอินดี้ก็จะผัดนะคะ ทุกคน ผัดใส่ตับนะคะ อ่าตับที่เหินฟ้าอินดี้ได้ล้างหั่นแล้วก็ลวกทำความสะอาดพักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบของเรานะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นกระเทียมค่ะทุกคนนะคะ ใช้เป็นกระเทียมแล้วก็มีพริกจินดาแดงนะคะ อันนี้ซอสหอย ซอสปรุงรสนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ อันนี้เป็นซอสฝาเขียวจากทุกคนนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามมาผัดต้นอ่อนนะคะ ผักกวางตุ้งอร่อยๆกับเหินฟ้าอินดี้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาบุบกระเทียมก่อนค่ะทุกคนนะคะ นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยหั่นนะคะพริกจินดาแดงของเรานะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมผัดเลยจ้ะอินดี้ก็จะหั่นแครอทนะคะ
ทุกคน
ลงไปผัดรวมด้วยค่ะนะคะ จะได้เพิ่มสีสันนะคะ อ่าเอาไม่เยอะค่ะนะคะ นะคะ ก็จะหั่นประมาณนี้จ้ะทุกคนนะคะ เพิ่มสีสันจะได้สวยค่ะนะคะ นะคะ ประมาณนี้จ้ะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยก่อนจ้ะทุกคนค่ะนะคะ ตามด้วยนะคะ กระเทียมนะคะ ที่เราสับนะคะไว้นะคะ จากนั้นนะคะ ทุกคนนะคะ ใส่ตับนะคะ ที่เราลวกไว้ลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะคะ ต้นอ่อนกวางตุ้งของเราค่ะ ทุกคนนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ตามด้วยนะจ๊ะซอสหอยจ้ะทุกคนนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำตาลทรายขาวค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ซอสฝาเขียวจ้าใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ
จาก
ก็ใส่แครอทเพิ่มสีสันลงไปจ้ะทุกคนนะนะคะ
เติมน้ำนะคะ
เติมน้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยจ้ะทุกคนนะคะ ผัดรวมกันจ้า สูตรนี้นะคะรับประกันนะเรา
กวางตุ้งของเราว่า
หวานกรอบค่ะทุกคนนะคะ ผัดแบบนี้ค่ะนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะ กินกับข้าวต้มก็ได้ หรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้จ้ะทุกคนนะคะ สูตรนี้รับประกันนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะ นะคะ จากนั้นนะจ๊ะ โรยพริกลงไปจ้า พริกที่เราหั่นไว้นะจ๊ะ ค่ะนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะทุกคนนะคะ ผัดต้นอ่อนกวางตุ้งนะคะ อร่อยอร่อยจ้านะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟจ้ะทุกคนนะคะ มาจ้ะทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้ค่ะ อร่อยอร่อยจ้ะเลยจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะตักนะคะ ใส่จานนะคะ ตักเสิร์ฟจ้าโอ้จ้ะทุกคนนะคะ อ่า ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ผัดต้นอ่อนนะคะ กวางตุ้งนะคะ ผัดใส่ตับนะคะ ใส่ตับหมูอร่อยอร่อยจ้ะทุกคนนะคะ มารับประทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ผัดร้อนๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะนะคะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ทุกคนขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ ร่ำรวยเฮงๆทุกคนค่ะนะคะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Yeah.